วันนี้เราจะมาขายอันนี้นี่คือต้นไม้นะคะเป็นต้นกระบองอันนี้อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ บาทค่ะอันนั้นเอ,อืมอันนั้นแค่สิบหกบาทค่ะอันนี้อันนี้หนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีแถมต้องไว้ ลงไปดูก่อนนะคะต้นต้นนู้นนะคะ30บาทค่ะพอเช่นนี้นะคะห